เลย เคยใช้ข้าวแก้วเปล่าครับใช่ค่ะใช่สกลนคร กรุงเทพบางกะปิงานที่ไหนงานที่ขอนแก่นค่ะ
ลูกลง พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
เอฟซีจากกาฬสินธุ์ขอบคุณมากเลยตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ของขวัญกำลังใจแอดมินได้นะ รับชมที่เวียนนาครับ
บ้านดงการยางได้แต้ม
คนหนาวอุ้ยน่าจะ ใช่ไหมไหนไหนเชียร์แบบชอบนักกีฬาแบบมีนักกีฬาแบบ
บ้านดงการยางได้แต้ม
กีฬา กีฬาสันุโลกขอบคุณสำหรับการกดแชร์มาด้วยนะคะ ดี
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
ตัวอำเภอพระยืนโอ้ทางผ่านมาเลยตัวชงทีมพรชัยใช่พี่รถไหมครับเออเป็นพี่อั๋นน้อยค่ะ
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
อยู่ขอนแก่นครับ สวัสดีเจ้าลำปาง
ลูกออก
เหลือบ้านช่องอื่น มีติดแพมๆอยู่ แต่ดูเสร็จแล้วสวดมนต์เลยนะ
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
เฟซชื่อชนทิชาโปรไฟล์เสื้อสีเงิน
บล็อกดี บ้านดงการยางได้แต้ม
ติดตามได้ ถ้าใครอยากรู้ว่าหน้าแอดมินเป็นยังไงนี่ถามข้างๆเดี๋ยวคนที่แปะเฟซไว้ให้
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
ชอบใช้สไตล์ของ โอ้น่าจะหนาวมากๆเลยใช่ไหม นี่แค่แบบสิบกว่ายังแบบหนาวเลยนะ แต่วันนี้น่าจะไม่ถึงนี่แค่แบบ
บ้านดงการยางได้
กว่ายังแบบ หนาวเลยนะ แต่วันนี้น่าจะไม่
บ้านดงการยางได้แต้ม
คุยสู้ๆครับน้อง ต้องมาดูแล้วว่า
ไล่
จะ
ลูกออก
แค่ไหน เสื้อน้ำเงิน
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
งานอะไรครับออกครับ เอฟซีพี่พรชัยค่ะเชียร์แอดมินครับผมกำลังใจล้นหลามมาก
ลูกออก
อ่าพรุ่งนี้รอบไหนครับอันนี้เป็นรอบแรกอยู่
บ้านดงการยางได้แต้ม
ได้เลย
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
มาวิเคราะห์เกมให้กับแบบว่า มีติดอยู่มีติดอยู่ แพ้ตกรอบเลยใช่ไหมครับน่าจะต้องแพ้สองครั้ง ต้องแพ้สองครั้งก่อนถึงจะตกรอบ
บ้านดงการยางได้แต้ม
อยากเห็นหน้าชัดเจน เห็นแล้วมันจะฟัง แก้วขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะ
บ้านดงการยางได้แต้ม
สิบต่อแปด ชัยภูมิครับ
บ้านดงการยางได้แต้ม
หาไม่ยากหาไม่ยาก เชียร์ฝั่งไหนครับ จริงยากยากนะแต่ว่า
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
โอ้ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ลูกลง พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
กำลังใจได้นะ นะคะ นะคะ ชมอยู่ที่ระยองครับฝนตก ฝนระยองตกครับ
บ้านดุงการยางได้
ชมอยู่ที่ระยองครับ ฝน สนามอยู่ใส่นอกครับอยู่ที่สถานีตำรวจเขามันจา
เสีย
พรชัยมาไหมครับอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
เบอร์ห้า ที่ตัวเตะบ้านดุงชื่ออะไรครับ
บ้านดุงการยางได้แต้ม
กินเผื่อแอดด้วยนะคะวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลย เซตไหนแล้วครับแอดเอ่อเซตที่หนึ่ง ลง พรชัย
พรนัดดาเรสซิเดนต์
พี่สอนเซตไหนแล้วครับแอดเอ่อเซตที่หนึ่ง ลงทำงานนี้แอดก็จะไม่ค่อยมีเวลากินเพราะว่าไม่อยากทิ้งของไปซื้อเนาะ มันหายมันหาย
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
เอาไหมเอาไหม ไม่อยากทิ้งของไปซื้อเนาะ มันหายมันหาย ใครชัวร์บอกหน่อยนะ
พรนัด
ฟาดแรงจัง ฟาดทีแบบว่านั่งอยู่เบลอๆอย่างนี้ก็คือแบบว่าหัวแตก
บล็อกดีบ้านดุงการยางได้แต้ม
แอดมินเสียงน่ารักขอบคุณมากเลยค่ะ
บ้านดุงการยางได้แต้ม
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากเลยมาเลเซีย watching hello ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะอาจจะเป็นถูกโฉลกกับสีชมพูหรือเปล่า
ลุกลง พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
มาดีสลับกัน นำ
บล็อกดี บ้านดุงการยางได้แต้ม
เท่าค่ะ ทีมไหนเจอทีมไหนอันนี้เป็นบ้านดุงการยางค่ะ
เสีย
ทางไหนคือยังไงคะ อ๋อเชียร์ใช่ไหม
บ้านดุงการยางได้แต้ม
เชียร์ทางไหน ไม่ได้ไปมันจาคีเลยครับเสียดายจังไม่ได้ไปเชียร์เจ้าคุณเลย
ลุกลง
ดูผ่านไลฟ์สดได้ค่ะว่าน่าจะชนะ
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม ลูกออก บ้านดุงการยางได้แต้ม
ยังไงก็ชัวร์ทางแอปแอดมินต้องชนะ
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
สิบเก้าเท่าค่ะ บ้านดุงกินกันไม่ลงเลยใช่แล้ว
บ้านดุงการยางได้แต้ม
เก้าต่อยี่สิบขอบคุณสำหรับการกดแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ
พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
แอดเสียงดีมากว่าจะ ยี่สิบเท่าค่ะ
ลุกลง พรนัดดาเรสซิเดนต์ได้แต้ม
จ้า
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้มเกม
ไม่ได้
ศูนย์
ก็ กำลังสิงหาคุยกันครับ
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
สีชมพูต้องชนะแน่สีชมพูไหนดี
บ้านดุงการยางได้แต้ม
รับแรงกลุ่มใช่ บ้านดุงสู้ๆครับ
บ้านดุงการยางได้แต้ม พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
มีสองสนามได้เลยสนามเดียวค่ะ
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
มีสองสนามได้เลยสนามเดียวเก้าคนด้วยนะคะ
ลูกออก บ้านดุงการยางได้แต้ม บ้านดุงการยางได้แต้ม
แล้วครับมีสิบสองปีด้วยค่ะมีรุ่นห้าสิบบวกไหมจะไปแข่ง ยังไม่มีค่ะตอนนี้โมเมนตัมน่าจะมาทางทีม
บ้านดุงการยางได้แต้ม
แล้วล่ะครับ ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้โมเมนตัมน่าจะมาทางทีม
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
เจ็ดทีม ค่าสมัครเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
บล็อกออก บ้านดุงการยางได้แต้ม
ห้าต่อเจ็ด
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
เสียงแอดมินคนน่ารักนะ
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
ใช่ไหมใช่ไหม อันแรกใครชนะครับฝั่งเราชนะฝั่งนี้ชนะ
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม บ้านดุงการยางได้แต้ม
แปดเท่า
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม ลูกออก
อยากเรียกค่ะไม่มีลวกกันเลยอันนี้ก็จะแบบ เป็นแบบ ไม่ได้แบบว่าแบบ
บ้านดุงการยางได้แต้ม
หวามาก เป็นแบบ ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะยังยังไม่เห็น
บ้านดุงการยางได้แต้ม พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
ค่ะ โอ้ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะสิบเอ็ดต่อสิบสอง
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม บ้านดุงการยางได้แต้ม
เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์ได้นะ
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
เล่นได้สูสีมากเลยค่ะถือว่าสูสีมากๆค่ะเพราะว่าเอ่อเซตแรกก็สูสีเหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะพลาด
สิบสามสิบสอง
มากกว่า
บ้านดุงการยางได้แต้ม
ทำดี
บ้านดุงการยางได้แต้ม
ระดับนี้ต้องให้เฮียเทียบ ทำดี
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม ลูกออก
ครับยังเหลืออีกหลายคู่ เล่นกันโหดมากเลยครับเล่นแบบว่าไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
ลูกออก
ค่ะใช่
บ้านดุงการยางได้แต้ม
อยากพักผ่อนเหมือนกันนะ ขอบคุณมากค่ะ จากจังหวัดอะไรครับอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
บ้านดุงการยางได้แต้ม
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ต้องลุ้นแล้วค่ะว่าจะตีคู่ขึ้นมาได้ไหม
บ้านดุงการยางได้แต้ม
สวยๆเพลงแอดมินน่ารักอยากเห็นหน้า
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
สามารถบอกได้นะแบบพิกัดตัวเองอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรชอบนักกีฬาคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยได้
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้ม
สิบแปดเท่าค่ะ มีไหมคะมีแฟนยัง ต้องไปหาสืบแล้วแหละว่ามีหรือ
บ้านดุงการยางได้แต้ม
อืมถ้าว่างต้องมาดูเลยนะสนุกมากๆเลย
พรนัดดาเรสซิเดนซ์ได้แต้มเกม
แฟนแอดก็นั่งข้างๆได้เลยค่ะ แอดมีแฟนแล้วครับอยู่อุดรครับโอ้
ผลการแข่งขันในเซตที่สองพรนัดดาเรสซิเดนซ์ชนะบ้านดุงการยาง
ไปหาสืบรอดี
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
อยู่โคราชครับ
สรุปผลการแข่งขัน พรนัดดาเรสซิเดนซ์ชนะสองต่อศูนย์เซตนักกีฬาผัดมือครับ